เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับทางเซิร์ฟ Japan นะครับผมได้มีการอัปเกรดนะครับตุ้ยอัปเดตนะครับผมกิจกรรมนะครับของ The Movie Dragon Ball Super Hero มานะครับผมโอ้โหคือแบบมาแบบงงมากๆเลยนะครับอยู่ดีๆก็มานะครับแน่นอนว่าตัวหนังนะครับมันเข้าโรงไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ spoil เต็ม Twitter เลยนะครับก็พยายามหลบกันให้ดีๆแล้วกันนะครับผมตอนแรกผมว่าผมจะเข้าไป เปิดเขาเรียกว่าอะไร <laughs> เขาไปเปิดดูนะครับว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างโอ้แต่เจอ spoil เต็มเลยโอ้เมื่อกี้เห็นแบบภาพแบบไม่ดีด้วยนะฮะคือแบบโอ้โหโดน spoil เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้มาดูที่ทางแอดมินนะครับในเพจ Dokkan นะครับของเราได้ทำการแปลร้อยคุณภาวินนะครับผมก็ก่อนที่จะไปดูความสามารถของ โกฮังที่เป็นตัวฟรีแล้วกันนะครับเรามาดูว่าตอนนี้ ตอนที่หนังมันเข้ามาเนี่ย มันแจกอะไรเราบ้างนะครับแน่นอนเปิดเกมมาแจกสามสิบเม็ดแถมแจกตั๋วกาชานะครับผมแจกตั๋วกาชาอีกสามสิบใบแม่เจ้าให้มาเปิดเล่นๆโอ้โหเอาเรื่องจะจัดเลยนะแต่ต้องบอกว่าเป็น กาชาตัวฟรีทั้งนั้นเลยนะโอ้โหคือแบบเป็นตัวที่แบบก๊วกๆอะแล้วผมว่าโกฮังกับปิกาโลน่าจะได้ อี ซี เอ แน่ๆครับสองตัวนี้ไม่รอดนะครับเตรียมตัวเลยนะครับโกฮังกับปิกาโลได้ อี ซี เอ แน่ๆนะครับผมมาดูนะครับในด่านใหม่ที่มันให้เข้ามานะครับผมตอนนี้เนาะก็เปิดแล้วนะครับเซิร์ฟ Japan ไปฟาร์มโกฮังมารอเลยเผลอๆโกฮังตัวเนี้ยมีแนวโน้มนะครับที่ว่าจะ อี ซี เอ แน่ๆแหละผมว่าได้ อี ซี เอ แน่ๆนะครับแต่จะเป็นแบบไหนมาดูกันครับก็โอ้โหคือแบบเฮ้ย เอาจริงนะครับดราก้อนบอลซูเปอร์ฮีโร่เอาจริงนะครับผมโอ้โหยังเถื่อนนะครับก็เดี๋ยวมาดูความสามารถของโกฮังกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าโหดเหี้ยมขนาดไหนนะครับนี่คือร่างแรกใช่ไหมเดี๋ยวมันจะต้องมีอัปเกรดเป็น ยู อาร์ อะไรอีกนะผมมองว่าโกฮังนี่เก่งอ่ะคือแบบพอไปอ่านมานิดนึงก็รู้สึกว่าโหดแล้วนะครับผมมาดูความสามารถของโกฮังนะครับภาค The Movie นะครับผม Leader Skill นะครับผมนำ Bond of Master นะครับผมค่อนข้างที่จะโหน้อยมากเลยไม่เหมาะเป็นผู้นำนะครับถ้าไม่ตายนะครับผมเพิ่ม Attack หนึ่ง turn นะครับผมแล้วก็ Passive ต้องบอกว่านี่คือ Passive ตัวละครที่ยังไม่ทำการ แปลงร่างนะครับหรือว่าโดคังนะครับผมก็คือ Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ What นี่คือตัวตั้งต้นนะบวกหนึ่งร้อยเลยเหรอ <laughs> แล้วก็ได้รับ Attack and Defense เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดคือ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและแม่งยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับปรากฏตัวครั้งแรกนะครับจะโจมตีเป็น Critical นะครับและจะทำการโจมตีเพิ่มคือทำการโจมตีเพิ่มแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะมีโอกาสที่การโจมตีครั้งต่อไปอ่ะจะเป็น อ่าถ้าไม่ตายด้วยโอ้โห ได้รับพลังโจมตีและพลังป้องกันนะเพิ่มขึ้นทุกครั้งนะครับที่ตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และจะทำการ และจะได้รับ Attack and Defense เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายแม่เจ้า นี่คือตัวละครตัวฟรีหรือวะเนี่ย งงมากๆเลยนะครับผมคิดในใจนี่ตัวฟรีเหรอวะ ตัวฟรีโหดมากๆเลยนะครับผมงงว่าเฮ้ยโอ้โหมึงลุงพันมึงโอเวอร์ไปเปล่าคือเขาโปรโมตตัวละครซูเปอร์ฮีโร่มันในความรู้สึกผมมันโหดไปอะ <laughs> โหดมากๆเลยนะครับไอ้ Attack and Defense หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ผมก็ว่าก็เยอะแล้วนะแล้วมีการซ้อนทับอีกคือยิ่ง ยิ่งแบบยิ่งเริ่มไปเรื่อยก็บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ห้าสิบแปด สูงสุด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะยิ่งยิ่ง turn ยิ่งยิ่งออกมาเรื่อยๆยิ่งเก่งนะครับสูงสุด ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าถ้า stack ไปสูงสุดของโกฮังใช่ไหมก็เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อตัวละครตัวนี้ออกไปโจมตีก็บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ยิงถ้าไม่ตายก็บวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย ตกใจนะคือแบบโอ้โหเฮ้ย ทำไมทำออกมาเก่งจังวะ <laughs> ในความคิดเห็นผมทำออกมาเก่งจริงว่าเผลอร่าง ยู อาร์ ใช่ไหมร่าง ยู อาร์ เขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่าปะแปลงร่างเป็นหัวทองว่าชัวร์เลยวะนะครับผมโกฮังตัวนี้เอาเรื่องจัดเลยผมบอกเลยว่าเพราะว่าด่านนะคือมันค่อนข้างกักนะที่มันกักมันมีสาเหตุแหละที่ทำไมมันถึงกักอะเพราะว่าหนังมันเพิ่งออกอะมันก็ไม่อยากให้โดน spoil ถูกไหมเออคือเขาไม่อยากให้หนังมาโดน spoil ไงเพราะว่ามันเพิ่งเข้าอ่ะผมรับรองว่าน่าจะมี หนึ่งเลยที่ผมคาดการณ์เลยนะตัวเนี้ยจะเป็นซูเปอร์ไซย่า นะครับผมแปลงร่างซูเปอร์ไซย่าแน่แล้วตู้กาชาของ อ่าดราก้อนบอลฮีโร่เออดราก้อนบอลเดอะมูฟวี่ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีตัวละครมาใหม่แน่นอนนะครับเซิร์ฟ Japan ของเราก็เตรียมตัวรับการกระแทกของการมาของ The Movie ด้วยนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นอาจจะเป็นตัวละครคู่ไหมเป็นปิกโกโลกับโกฮังไหมเดี๋ยวต้องดูนะฮะแล้วก็ตัวร้ายผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่เขาเดากันว่าน่าจะเป็นเซลล์นะครับผมเดี๋ยวดูว่าจะมาเป็นตู้กาชาตัวอะไรแต่บอกเลยว่าโคตรเทพแน่ๆเลยคือแบบแค่นี้คือตัวฟรียังโหดขนาดนี้นะครับผมแล้วก็ อย่าลืม นะครับผมอย่าลืมเข้าไปรับเพชรกันด้วยวันนี้คนที่เล่นเซิร์ฟ Japan น่าจะยิ้มนะเพราะว่าได้อยู่ดีก็ได้เพชรมาฟรีๆสามสิบเม็ดกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนี่คือการอัปเดตนะครับผมตัวละครนะครับใน การเฉลิมฉลอง การฉายนะของ Dragon Ball Super Hero ของทางฝั่ง Japan นะครับก็ผู้เล่นเซิร์ฟ Global ก็น่าจะต้องรอไปเนาะก็เข้าใจแหละลูกเมียน้อย <laughs> นะครับผมโอเคตอนนี้มาเป็นการอัปเดตสั้นๆและการรวมถึงการให้ดู skill พรีวิวโกฮังตัวฟรีนะครับว่าโหดเหี้ยมขนาดไหนนะครับผมเนาะก็ เหมือนเดิมใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม